จะดีแค่ไหนถ้ามีเพื่อนกิน
มาแล้วค่ะ อุ้ยโทษทีวันนี้มาสาย
มากินข้าวเลย
โอ้ยรอมานานแล้วนี่
อื
โอ้น่ากินมาก
ม
ของนี้นะ
เลย
ฉันช่วยเธอกินหมดเลย อร่อยอ่ะ ขาหมู
เอาเลยกินเลยแก ชาไข่มุกไหม ยังไหวใช่ไหม
อร่อยมาก
มื้อนี้จัดเต็ม
และจะดีแค่ไหนถ้ามีเพื่อนนอน
เดี๋ยวนะ สรุปเธอสองคนคือใครเนี่ย
ฉันคือน้องเอสหรือพรีมายาเอสมีส่วนประกอบของ L amino acid ทั้ง 7 ชนิด ช่วยลดกระชับและเผาผลาญ รวมถึงมีสารสกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิด อาทิเช่น สารสกัดจากส้มแดงที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนำเข้าจากประเทศอิตาลีนะคะทำให้ลดทั้งตัวปั๊วทุกสัดส่วน
และฉันชื่อไฟเบอรี่ มีสารประกอบหลักคือพรีไบโอติก ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร ระบบเผาผลาญ แล้วมีสารสกัดจากธรรมชาติอีกมากมาย แถมอร่อย ดื่มง่าย ดื่มคืนนี้ พรุ่งนี้พุงยุบแน่นอน มีเราสองคนไม่อ้วนแน่นอน
อ๋อ เข้าใจละ พีมายาเอสและพีมายาไฟเบอรี่ดีท็อกมี2ตัวนี้ไม่อ้วนแน่นอน ซื้อเลย